สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ OFFICIAL วันนี้เราอยู่กับสำนักถังเลิศภพจบแดน หรือถังซานภาค2นะครับ ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ต่อไปนี้อ้างอิงตามนิยายทั้งหมดนะครับคำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ ทางด้านเจียนนานๆก็ตกตะลึง นางไม่เคยคาดหวังว่าเป้ยเปยจะจับคู่นางกับสีซันซือ จากมุมมองของนาง หัวอี้ห่าวควรเป็นคนที่ต้องออกไปประลองพร้อมกับสีซันซือไม่ใช่นาง แต่เมื่อดวงตาของนางสบกับสายตาที่จริงจังของเป้ยเปยแล้วรู้สึกว่าเพื่อนเพื่อนจ้องมองมาที่นางทำให้เจียนนานๆกัดฟันและตอบว่าตกลงข้าจะไป เอ้ยเปยพยักหน้าอย่างแรงพร้อมกล่าวว่าขอบใจไปเถอะให้พวกเขาได้เห็นความแข็งแกร่งของเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเค่อ เจียงหนานหนานก็พยักหน้าเบาๆ นางก็เดินออกมาจากพื้นที่รับรองในทันทีและมุ่งหน้าไปยังสนามประลองก่อนโดยไม่แม้แต่จะเหลียวมองไปทางสีซันซือ ทางด้านสีซันซือก็รีบตามนางออกไปอย่างรวดเร็วเมื่อเขาเดินผ่านเป้ยเปยเขาก็ยกนิ้วโป้งขึ้นพร้อมพูดว่าเป้ยเปยข้ารักเจ้า เอ้ยเปยก็พูดอย่างโกรธเคืองว่าไปให้พ้นถ้าใช้วิธีนี้แล้วเจ้ายังเอาชนะไม่ได้ก็ไม่ต้องกลับมา ข้าจะยอมไร้ผู้สืบทอดหากข้าไม่ชนะสีซานซือก้าวขึ้นไปบนสนามประลองหลังจากที่เขาพูดคำเหล่านั้นออกมา ส่วนสมาชิกอีก5คนของเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเค่อก็ตระหนักดีว่า หลังจากที่เขาพูดแบบนั้นท่าทางทั้งหมดของสีซานซือก็ได้เปลี่ยนไปอย่างน่าสะพรึงกลัว อารมณ์ของหวังเอียนก็ดีขึ้นเล็กน้อยในเวลานี้ภายใต้อิทธิพลของความตั้งใจอันแรงกล้าในการต่อสู้ที่มาจากเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเค่อเขาละทิ้งความกังวลทั้งหมดของตัวเองชั่วคราวและพูดกับเป้ยเปยด้วยเสียงต่ำๆว่า เอ้ยเปยทำไมเจ้าถึงให้เจนนานจับคู่กับสีซันซือ ด้วยพลังป้องกันของสีซันซือจับคู่กับพลังโจมตีของเหอไช่โถน่าจะดีกว่าไม่ใช่หรือ เอ้ยเปยส่ายหัวและตอบว่าอาจารย์หวังครับท่านยังไม่รู้จักซานซือดีสิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่พลังระเบิดแต่เป็นสิ่งที่กระตุ้นพลังทั้งหมดของเขาซึ่งไม่มีใครเหมาะกับสิ่งนี้มากไปกว่าเจียนนานๆแล้วเพราะเจียนนานๆจะเป็นตัวจุดชนวนไฟในร่างกายของเขาท่านเพียงแค่รอดูเท่านั้นความแข็งแกร่งของซานสื่อนั้นเทียบไม่ได้กับก่อนหน้านี้เขาจะเปิดเผยการฝึกฝนที่แท้จริงของเขาให้เราได้เห็นและข้าเชื่อว่าเขาจะสามารถเอาชนะได้ในนัดนี้ ขณะที่ฟังหวังเยียนก็พยักหน้าเบาๆเนื่องจากเขาได้มอบสิทธิ์ในการเป็นผู้นำทีมให้กับเป้ยเป่ยแล้ว ตอนนี้เขาทำได้เพียงมอบความไว้วางใจแบบไม่มีเงื่อนไขให้กับเขาเท่านั้น ซึ่งยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง ซึ่งไม่มีอะไรจะเสียแล้ว มีสิ่งหนึ่งที่เป้ยเป่ยทำให้เขาเห็นด้วย นั่นเป็นเพราะเป้ยเป่ยรู้จักคนเหล่านี้ดีกว่าเขา โดยเฉพาะซันซือสองดาราจากด้านนอกของโรงเรียนสื่อไหลเค่อซึ่งในลานด้านนอกขาดแคลนนักเรียนที่มีวงแหวนยานสีวงหรือไม่ คำตอบคือไม่ แล้วเหตุใดพวกเขาถึงเปล่งประกายด้วยแสงที่เจิดจ้าที่สุดได้ จะต้องมีเหตุผลอยู่เบื้องหลังอย่างแน่นอน เป็นครั้งแรกที่หวังเยียนรู้สึกราวกับว่าเขามีความมั่นใจเพิ่มขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่เจียงหนานหนานเข้าสู่สนามประลอง นางก็มายืนอยู่ข้างๆ โดยไม่ปรึกษาใครเลย หลังจากที่สีซันสือติดตามนางมาที่สนาม เขาก็ทำในสิ่งที่ไม่เป็นไปตามการคาดการณ์ของเจียงหนานหนาน เพราะเขาไม่ได้ทักทายนางและก็ไม่ได้พูดอะไร เขาเพียงแค่ยืนอยู่ตรงหน้านางอย่างเป็นธรรมชาติเท่านั้น เจียงหนานหนานก็มองไปที่ไหล่กว้างของสีซันสือและดวงตาก็แสดงถึงความด้านชาที่ปรากฏในดวงตาของนาง ซึ่งในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นไป เป็นคนที่เต็มไปด้วยความเป็นชาย และเขาก็มีความมุ่งมั่นอันแข็งแกร่งที่หลั่งไหลออกมา ซึ่งนางก็ไม่สามารถเข้าใจได้ โดยไม่ปล่อยพลังวิญญาณของเขาแม้แต่น้อย แต่สีซันสือก็ให้ความรู้สึกราวกับว่าเขาเป็นตัวตนที่ทอแสงเจิดจ้า ซึ่งดูเหมือนภูเขาไฟที่สามารถปะทุได้ตลอดเวลา เกิดอะไรขึ้นกับเขา เป็นเพราะข้างั้นหรือ เจียงหนานหนานก็รู้สึกประหลาดใจกับความคิดดังกล่าวที่ปรากฏในใจของนาง นางก็รีบส่ายหัวอย่างแรงเพื่อไล่ความคิดที่ฟุ้งซ่านออกมาจากจิตใจ และก็มองไปที่เสซันสือที่ยืนอยู่ตรงหน้านางอีกครั้ง ก็รู้สึกว่าอย่างน้อยในสถานการณ์แบบนี้นางก็ไม่ได้เกลียดชังเขาเหมือนก่อนหน้านี้ ถ้าไม่ใช่เพราะตอนนั้นบางทีนางอาจจะสนใจเขาจริงๆ เมื่อเจียงหนานหนานปล่อยให้จินตนาการของนางโลดแล่น ทีมประลองแบบ2ต่อ2ทีมแรกที่มาจากโรงเรียนเจิ้นเทียนก็ได้เข้าสู่สนามแล้ว ฝ่ายตรงข้ามของพวกเขาก็เป็นผู้ชายและผู้หญิง และแม้แต่รูปร่างก็ดูคล้ายกับสีซันสือและเจียงหนานหนานอยู่เล็กน้อย หญิงสาวคนนั้นก็สวยมากเช่นกัน แต่น่าเสียดายที่โชคไม่เข้าข้างนางในรอบนี้ เนื่องจากนางได้พบกับเจียงนานๆที่เป็นสาวงามอันดับหนึ่งจากลานด้านนอกของโรงเรียนสื่อไหลเค่อ ภายใต้ความงามที่เปล่งประกายของเจียงนานๆทำให้รัศมีที่เปล่งประกายของนางก็ดูเหมือนจะมัวหมองลงเล็กน้อย แม้แต่นักเรียนชายที่ยืนอยู่ข้างๆนางก็อดไม่ได้ที่จะจ้องมองมายังเจียงนานๆข้าสีซานสือนางคือเจียงนานๆสีซานสือก็กล่าวออกมาอย่างเคร่งขรึม การประลองแบบ2ต่อ2ไม่สามารถเทียบได้กับการประลองแบบทีมได้ การทำงานเป็นทีมมีความสำคัญที่สุดในการประลองแบบทีม และอย่างน้อยก็มีโอกาสในการระบุตัวตน ซึ่งหวังเอียนก็ได้บอกข้อมูลเกี่ยวกับคู่ต่อสู้ของทุกคนของพวกเขา แต่พวกเขาก็ไม่เคยเห็นคู่ต่อสู้มาก่อน และพวกเขาก็ไม่ได้สนใจอีกฝ่ายมากนัก เช่นนั้นมันจึงไม่ง่ายที่จะบอกได้ว่าใครเป็นใคร ดังนั้นพวกเขาจึงแนะนำตัวเองก่อน เพื่อที่พวกเขาจะได้รู้ว่าใครเป็นคู่ต่อสู้ของพวกเขา และสามารถเทียบกับข้อมูลของหวังเยียนได้ สมาชิกผู้ชายรุ่นเยาว์ที่มาจากโรงเรียนเจิ้นเทียนก็กล่าวว่าข้าชื่อหยางอี้ฟาน ส่วนหญิงสาวอีกคนก็ชำเลืองมองไปที่ใบหน้าที่อ่อนเยาว์แต่กลับงดงามของเจียงนานๆด้วยสายตาที่อิจฉาเล็กน้อยก่อนจะพูดว่าข้าชื่ออี้เมิ่งตี เป็นสองคนนี้สินะ สีซานสือก็รู้ได้ทันทีว่าหนึ่งในนั้นเป็นราชันยานก็เหมือนว่าคู่ต่อสู้ของพวกเขาก็ไม่ได้วางแผนที่จะทุ่มกำลังทั้งหมดจริงๆสำหรับอี้เมิ่งตีก็เป็นหนึ่งในสามราชันยานของโรงเรียนเจิ้นเทียนและวิญญาณยุทธของนางนั้นก็ทรงพลังมาก อาจกล่าวได้ว่าเหตุผลหลักที่ทำให้นางได้ฝึกฝนอย่างรวดเร็วนั้นก็เป็นเพราะวิญญาณยุทธของนาง ส่วนอย่างอีฟานก็อ่อนแอกว่าเล็กน้อย เช่นเดียวกับสีซานสือที่อยู่ระดับปรามาจารย์ญาณที่มีสีวงแหวนและฐานการฝึกฝนก็ไม่ได้สูงนัก เมื่อเห็นทั้งสองฝ่ายแนะนำตัวเสร็จแล้ว ผู้ตัดสินก็ประกาศด้วยเสียงที่หนักแน่นว่าทั้งสองฝ่ายถอยกลับและก็เตรียมพร้อม ต่างฝ่ายต่างก็ถอยกลับพร้อมๆกัน เพราะจำเป็นต้องสร้างระยะห่างระหว่างทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นการประลองแบบทีม เดี่ยวหรือคู่ เพื่อให้วิญญาจารย์ทุกประเภทสามารถแสดงความสามารถของพวกเขาได้อย่างเต็มที่ สีซานสือกระซิบกับเจียงหนานหนานขณะที่เขาถอยกลับว่าหนานหนานข้าจะเปิดโอกาสให้เจ้าตราบใดที่เราสามารถกำจัดอี้เมิ่งตีได้เราก็จะชนะส่วนอีกคนเจ้าก็ไม่ต้องกังวลข้าจะไม่ให้เขามีโอกาสโจมตีเจ้าได้แน่เจ้าแค่รอโอกาสและเมื่อข้าบอกเจ้า ก็ให้เจ้าโจมตีอย่างสุดกำลังทันทีตอนนี้แค่ตั้งใจดูในสิ่งที่ข้าทำ ตกลงเจียงหนานหนานพึมพำอย่างเห็นด้วย เนื่องจากนางต้องร่วมมือกับเขาในการประลองครั้งนี้นางจึงไม่สามารถกดเขาได้ในเวลานี้ไม่ว่านางจะเกลียดสีซานสือมากแค่ไหนก็ตาม สีซานสือรู้สึกมีความสุขมากเขารู้สึกว่าหัวใจของตัวเองเต้นเร็วขึ้นหลังจากที่เจียงหนานหนานพูดซึ่งมันก็หาได้ยากสำหรับนางที่จะอ่อนโยนต่อเขาเช่นนั้นบางทีเขาอาจจะรู้สึกอย่างนั้นเพราะนางดุเขามากเกินไป เมื่อทั้งสองฝ่ายมาถึงขอบสนามประลองผู้ตัดสินก็ตะโกนว่าเริ่มการต่อสู้ได้ ทันทีที่สิ้นเสียงการปลดปล่อยวิญญาณยุทธก็เป็นกุญแจสำคัญในการต่อสู้อย่างไม่ต้องสงสัย ทั้งสองฝ่ายก็ได้เสร็จสิ้นกระบวนการนี้ในชั่วพริบตา สีซานซือก็ดูเหมือนจะไม่เกียจค้านในครั้งนี้ เขาถือกระดองเต่าเซนอูไว้ในมือขณะที่พุ่งทะยานไปยังฝั่งตรงข้ามส่วนร่างของเจียงนานๆก็กระพริบและก็พุ่งตามหลังเขามาเช่นกัน เนื่องจากสีซานซือค่อนข้างแข็งแกร่งเมื่อเทียบกับคนในวัยเดียวกันก็แทบจะมองไม่เห็นเจียงนานๆจากด้านหน้าขณะที่นางซ่อนอยู่ข้างหลังเขา ในอีกด้านหนึ่งหยางอี้ฟานและอี้เหมินตีก็ได้ปลดปล่อยวิญญาณยุทธออกมาเช่นกันสำหรับวิญญาณยุทธของหยางอี้ฟานก็เป็นกินยาว ในความเป็นจริงเขาเป็นวิญญาจารย์สายโจมตีว่องไวทั้งที่มีร่างกายสมโปงร่างกายของเขาวับผ่านในขณะที่เขาเคลื่อนไหวไปมา สำหรับวิญญาณยุทธของอี้เหมินตีนั้นก็พบเจอได้ยากเมื่อนางปลดปล่อยวิญญาณยุทธความรู้สึกอันน่าทึ่งส่วนใหญ่ค่อนข้างคล้ายกับตอนที่หวังตงปลดปล่อยเทพธิดาผีเสื้อจรัสแสงของเขาเป็นครั้งแรก ปีกสีขาวบริสุทธิ์คู่หนึ่งก็เปล่งประกายด้วยแสงสีทองอันแรงกล้าซึ่งขี้ออกมาจากทางด้านหลังของนาง อี้เหมินตีถูกปกคลุมไปด้วยชั้นแสงสีทองที่นุ่มนวล รัศมีศักดิ์สิทธิ์ที่นางเปล่งออกมาให้ความรู้สึกราวกับว่าพวกเขาต้องบูชานาง มือของนางส่องประกายด้วยแสงสีทอง และดาบยาวสีทองก็มาปรากฏขึ้นอยู่ในมือนั้น นี่ไม่ใช่อาวุธญาณแต่เป็นอาวุธที่สร้างขึ้นมาจากพลังวิญญาณอย่างสมบูรณ์ วงแหวนยาน5วงผสานด้วยสัดส่วนที่ดีที่สุดคือ สีเหลือง2วง สีม่วง2วง และสีดำ1วง ก็ได้มาปรากฏบนร่างกายของนางพร้อมกัน สำหรับวงแหวนยานสีดำก็เป็นตัวแทนของวงแหวนยานหมื่นปีก็ได้มาปรากฏขึ้น และเป็นครั้งแรกที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้พบกับคู่ต่อสู้ที่มีวงแหวนยานหมื่นปีในการแข่งขันครั้งนี้ สำหรับโรงเรียนเจิ้นเทียนให้ความสำคัญกับนัดแรกนี้เป็นอย่างมาก ซึ่งในบรรดาราชาญาณทั้ง3คน การฝึกฝนของอี้เมิ่นตีก็อยู่ในอันดับ2และนางก็อยู่อันดับ2รองจากเย่อู้เฉินเท่านั้น สำหรับวิญญาณยุทธของนางคือทูตสวรรค์ แม้ว่าตอนนี้จะเป็นเพียงทูตสวรรค์2ปี แต่ก็เป็นวิญญาณยุทธที่ทรงพลังมากอยู่แล้ว หากการฝึกฝนของนางสามารถบรรลุถึงระดับมหาปราชญาณที่มี7วงแหวน นางก็จะมีปีก10ปี และหากนางสามารถกลายเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์ที่มีวงแหวนยาน9วงได้ นางก็จะมีปีก6ปี ปีกที่เพิ่มขึ้นมาทุกคู่นั้นเทียบเท่ากับวิวัฒนาการของวิญญาณยุทธ ซึ่งนี่ก็ใกล้เคียงกับวิญญาณยุทธกายที่แข็งแกร่งที่สุดที่มีการดำรงอยู่ เช่นนั้นในแง่ของศักยภาพ อี้เมิ่งตีก็ไม่ได้อ่อนแอไปกว่าเย่อูชิง และทั้งคู่ต่างก็ตั้งใจที่จะชนะในการประลองนัดนี้ ผู้ชมไม่สามารถมองเห็นปัญหาของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้ แต่คนจากโรงเรียนอื่นๆที่มีสายตาเฉียบคมอาจมองเห็นปัญหามากมายกับผลงานของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์จากการประลองก่อนหน้านี้ ซึ่งรวมถึงทีมจากโรงเรียนเจิ้นเทียนด้วยก็เช่นกัน ด้วยเหตุนี้เมื่อพวกเขาเผชิญหน้ากับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ในวันนี้ พวกเขาจึงเต็มไปด้วยความตื่นเต้นมากกว่าความหวาดกลัว แม้ว่าโรงเรียนเจิ้นเทียนจะตระหนักได้ว่าทีมนี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ แต่ไม่ว่าอย่างไร พวกเขาก็ยังคงเป็นตัวแทนของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ ตามใดที่พวกเขาสามารถเอาชนะได้ นั่นก็จะทำให้พวกเขาเป็นทีมแรกที่สามารถเอาชนะโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ในช่วงหลายพันปีที่ผ่านมาได้ สำหรับโรงเรียนเจิ้นเทียนแล้ว ชัยชนะและความรุ่งโรจน์นี้ก็ไม่อาจประเมินค่าได้ นี่จึงเป็นเหตุผลที่โรงเรียนเจิ้นเทียนเตรียมตัวอย่างหนักเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันครั้งนี้ สถานการณ์ที่กระตุ้นพวกเขาและทำให้พวกเขามุ่งมั่นที่จะชนะการประลองในครั้งนี้ เมื่ออี้เหมิงตีเห็นว่าสื่อไหลเคอร์ส่งปรามาจารย์ญาณออกมาสองคน หัวใจของนางก็สงบลงจากมุมมองของนาง การประลองครั้งนี้นางจะต้องได้รับชัยชนะอย่างแน่นอน เพราะนี่เป็นการจับคู่ระหว่างราชันญาณกับปรามาจารย์ญาณ นอกจากนี้นางยังมีวิญญาณยุทธทูตสวรรค์อันทรงพลังทำให้นางมั่นใจในความสามารถของตัวเองอย่างแท้จริง ทันใดนั้นอีเมิ่งตีกับพือปีกทำให้ความเร็วของนางเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วพุ่งเข้าใส่สีซานสือราวกับดาวตกสีทอง ซึ่งในขณะเดียวกันทางด้านหยางอี้ฟานซึ่งเห็นได้ชัดว่าประสานงานกับนางเป็นอย่างดีก็ได้เคลื่อนไหวเช่นกัน ร่างกายของเขาเปล่งประกายในขณะที่เขาพุ่งเข้าหาสีซานสือจากอีกทิศทางหนึ่ง พวกเขาทำราวกับว่าพวกเขาไม่เห็นเจียงนานๆอยู่ในสายตาทำให้ทราบได้อย่างชัดเจนว่าเป้าหมายของพวกเขาคือสีซานสือดูจากรูปลักษณ์แล้วพวกเขาต้องการจบการประลองครั้งนี้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ขณะที่กำลังเผชิญหน้ากับการโจมตีของผู้แข็งแกร่งทั้งสอง สีซานสือก็ไม่ได้รู้สึกตื่นตระหนกใดๆ เขาหยุดการเคลื่อนไหวและกระซิบว่านานๆเจ้าไม่ต้องเข้ามา แค่รอสัญญาณจากข้า ขณะที่เขาพูดก็ถือกระดองเต่าเซนอู่ไว้ในมือ เห็นได้ชัดว่าทั้งอีเมิ่งตีและหยางอี้ฟานก็มีการประสานงานเป็นอย่างดี พอกิจของหยางอี้ฟานดูเหมือนจะโจมตีสีซานสือจากด้านข้าง ซึ่งในเวลาเดียวกับที่อีเมิ่งตีร่อนลงมาต่อหน้าเขา พวกเขาทั้งสองได้ปลดปล่อยทักษะญาณของพวกเขาออกมาพร้อมกัน วงแหวนยันวงแรกของอีเมิ่งตีสว่างขึ้น ขณะที่นางปล่อยดาบแสงสีทองของนาง และวงแหวนยานที่สองของนางก็สว่างขึ้นเช่นกัน ดาบสีทองคู่หนึ่งก็ก่อตัวเป็นไม้กางเขนไขว้ที่สมบูรณ์แบบบนท้องฟ้าในทันที นางก็กางปีกออกพร้อมกับปล่อยแสงสีทองส่องลงมาจากไม้กางเขนไขว้ เสียงร้องที่ไพเราะสนอหูก็ดังออกมาจากดาบไขว้และรัศมีของแสงสีทองอันเจิดจ้าก็ส่องประกายด้วยรัศมีศักดิ์สิทธิ์พุ่งตรงไปในทิศทางของสีซานซือ ทันทีที่นางโจมตี อีเมิ่นตีก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพอันยอดเยี่ยมของวิญญาณยุทธทูตสวรรค์ของนางแล้ว ทักษะญาณที่หนึ่งของนางคือ ทักษะประเภทอาวุธพิเศษที่เรียกว่าดาบคู่ศักดิ์สิทธิ์ หลังจากใช้ทักษะญาณนี้ ทักษะญาณอื่นๆที่นางจะใช้ก็จะถูกปลดปล่อยผ่านทักษะญาณที่หนึ่งของนาง สำหรับวิญญาณจารย์ทั่วไปต้องมีทักษะมากกว่า2ทักษะจึงจะสามารถปลดปล่อยทักษะญาณซ้อนกันได้ และยิ่งทักษะญาณซ้อนทับกันมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น ผู้ใช้ไม่เพียงต้องควบคุมทักษะญาณอย่างชำนาญเท่านั้น แต่ทักษะญาณก็ยังต้องประสานกันได้อีกด้วย นี่เป็นทักษะระดับสูง แม้แต่กับศิษย์จ่าลานด้านในของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เอง วิญญาณยุทธของอีเมิ่นตีก็มีข้อได้เปรียบโดยธรรมชาติ ซึ่งสามารถปลดปล่อยทักษะญาณอื่นออกมาพร้อมกับทักษะญาณที่หนึ่งของนางได้ ดาบไขว้แสงศักดิ์สิทธิ์คือการโจมตีที่นางกำลังใช้อยู่ในตอนนี้ ด้วยผลการโจมตีศักดิ์สิทธิ์มันไม่ใช่แค่การโจมตีที่ทรงพลังเท่านั้น แต่ยังเป็นการโจมตีด้วยเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ที่คงอยู่อย่างต่อเนื่อง และวิญญาณยุทธทูตสวรรค์ของนางคือ วิญญาณยุทธที่ดีที่สุดในการยับยั้งวิญญาณจารย์ชั่วร้าย ส่วนการโจมตีของหยางอี้ฟานก็ไม่ได้อ่อนแอเช่นกัน ในฐานะที่เป็นวิญญาณจารย์สายโจมตีว่องไว จุดที่แข็งแกร่งที่สุดคือพลังโจมตีของเขา วงแหวนยานวงที่สองของเขาก็สว่างขึ้นพร้อมกับพ่นแสงดาบยาว2 เมตรออกมาจากกิจของเขา แล้วแทงตรงไปที่ซี่โครงของสีซันสือราวกับสายฟ้า ทุกคนให้ความสนใจกับการประลองของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์มาโดยตลอด พวกเขาได้เห็นการประลองครั้งก่อนของสีซันสือ และความสามารถในการป้องกันที่แข็งแกร่งของเขา ซึ่งมาพร้อมกับการดองเต่าซินอู ก็ได้สร้างความประทับใจไม่รู้ลืมให้กับทุกคน นี่คือเหตุผลที่ทั้งคู่เริ่มโจมตีด้วยความแข็งแกร่ง เพื่อที่จะทำลายการป้องกันของสีซันสือในเวลาอันสั้น สำหรับพวกเขาแล้วเจียงนานๆก็มีความสำคัญเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เนื่องจากนางแสดงให้เห็นว่าตัวเองเป็นผู้แข่งขันระดับปานกลางมาตลอดการแข่งขัน ทางด้านสีซานซือก็ดูเหมือนจะไม่ตื่นตระหนกเลยเมื่อต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีของพวกเขา เขาหยุดลงอย่างกระทันหันปิดกั้นการโจมตีของพวกเขาอย่างรวดเร็วด้วยการเคลื่อนไหวที่เรียบง่าย วงแหวนยานวงที่4ของเขาก็ส่องประกายเป็นสัญญาณว่าเขาได้เปิดใช้งานเสียนอูสลับตำแหน่งของเขาแล้ว
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น รอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ